สวัสดีนะครับ ผมเชฟไบรท์DK นะครับ ก็จะพามา เที่ยวนะครับ แล้วก็จะได้ไป ตรวจโรค โควิดกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์ test ที่จะต้อง ประชาชนที่นี่ต้อง รับการเข้าตรวจสอบว่าเป็น ติดเชื้อไหมอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็คือเรามาอยู่ที่เมืองอุนเซ่นะครับพอดีเชฟไบรท์มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยก็จะพาไปสถานที่ตรวจเช็คนะครับโรคโควิดนะครับ ก็ที่นี่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะใช้เวลา บอกผล 15 นาทีหรือ 48 ชั่วโมง ตามไปดูกันนะครับ อันนี้รอบๆครับบรรยากาศครับ ผู้คนก็เดินขวักไขว่นะครับ ที่เมือง อุนเซ่นะครับดูรอบๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเชฟไบรท์จะพาเดินไปนะครับ นี่แหละครับ เดินไป ชมกันรอบๆนะครับ <coughs> ผู้คนก็ขวักไขว่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เราเดินไป เที่ยวด้วยกันนะครับ บางคนก็ใส่แมสบางคนก็ไม่ใส่นะครับ เชฟไบรท์ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ครับ นี่ครับร้านโรงครับ อันนี้ประเทศเดนมาร์กนะครับ ก็อยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับ ประเทศเดนมาร์กมีทั้งหมด 4 เกาะนะครับ เกาะใหญ่ก็คือเกาะยูแลนด์ เกาะที่ 2 ที่ใหญ่ก็คือ อูเดนเซ่นะครับ เกาะที่ 3 ก็คือเกาะซีแลนด์ เกาะที่ 4 ก็คือปอนหอมนะครับ ก็คือเป็นอาณาจักรของเดนมาร์ก ไม่เกี่ยวกับกรีนแลนด์นะครับ อันนี้เราเดินไป เดี๋ยวเราก็จะ ข้างทางก็จะมีหิมะปกคลุมนะครับ ก็คือ คนที่นี่สังเกตดูครับ เขา ตื่นแต่เช้า รีบ ทำนู่นทำนี่นะครับ เชฟไบรท์ก็อยากจะพามาเที่ยวเดี๋ยวไปดูที่ศูนย์ตรวจโรคโควิดมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเชฟไบรท์จะเลี้ยวแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ที่บอกทางครับ เห็นไหมครับ ครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวแล้วครับ นี่ครับ เข้าซอยนี้เลย รู้สึกจะเข้าซอยนี้นะครับ ตามมาครับ ตามมา ตามมาไปดูกัน ว่าที่ตรวจโควิดอยู่ตรงไหน นี่นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศร้านอาหารที่ ปิดช่วงโควิดนะครับ บรรยากาศนะครับอันนี้เข้ามาใน ช่องนะครับ หรือเป็นด้านหลังนะครับ นี่ก็คือเดินเลี้ยวมานี่ครับ ซิกแซกหน่อย ครับ นี่นะครับ บ้านเมืองของเดนมาร์กนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับ โอ้คนเยอะจังเลยครับนี่แหละครับโอ้มาตรวจโควิดตายตาย คนเยอะจริงๆครับมายืนรอกันเนี่ย <coughs> นี่นะครับ โอ้โหคนรอนี่ครับศูนย์ตรวจโควิดเห็นไหมครับที่รถเหลืองๆครับ เชฟไบค์ก็จะมาตรวจที่นี่ด้วยนะครับ โอ้โห ดูคนรอนะครับ ยาวเลยครับนี่ครับ อีก10 นาทีนะครับโอ้ยหลังไปโน่นเลยครับดูครับดูรอบๆ ครับอันนี้ก็มาตรวจกันนะครับโควิด โอ้โห นี่นะครับคนยืนรอครับ แล้วเชฟไบค์จะอยู่ใน ตอนไหนครับที่จะได้ ครับ ต้องไปยืนแถวก่อนครับเข้าแถวรอครับ นี่นะครับ โอ้โหยืน โอ้โห นี่นะครับหลังยาวไปเลยครับ มาตรวจโควิดกันครับ โอเคนะครับเชฟไบร์ทขอหยุดแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ หยุดตรงนี้นะครับคนรอครับเข้าคิวตรวจนะครับสวัสดีครับ